พี่น้องสิพาไปย่างรุ่นเนี่ยเด็ด อากาศนี่ หนาวมาก อากาศติดลบประมาณสิบหกองศา พี่น้อง ถามว่าชิลไหม ไม่หนาวคือเก่า พี่น้องเอ๋ย ไปไปเข้าไปเบิ่งกัน
Brave.
อืม นะอืม พี่น้องมาฮอดแล้ว เดี๋ยวจะย่างเล่นจักหน่อยหนึ่ง พี่น้องจ๋า ดูความที่ว่า หนาว เดี๋ยวนะ หิมะ มาหลายวันเนาะหิมะก็หยุดตกแล้วย่างเข้าไปบ่ได้พี่น้องจ้ามื้อนี้ สิย่างเขาเจ้าพากันมาออกกำลังกายกันหลายมันเป็นสวนสาธารณะแล้วก็มันจะเป็น พวกแคมปิ้งอีหยังนำพี่น้องจ้า เย็นพี่น้องแดดแต่เย็นมาก อากาศติดลบประมาณสิบหกนะคะ สิบหกเพราะว่าเย็นเยือกเย็นขนาดนี้ เยอะบ่เยอะละเบิ่งพุ่นละหิมะ เขาเจ้าก็มาย่างออกกำลังกายคือกันกับสาวไทยนี่ล่ะ อืม แบบว่าเป็นเกล็ดน้ำแข็งหนาวมาก จะให้เบิ่งว่ามันเป็นเกล็ดน้ำแข็งหนาวขนาดไหน อู้ ย้อนแสงบ่พี่น้อง ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็ถ่าอยู่พุ่นล่ะ ถ่าอยู่นำรถพี่น้องจ้า หนาวขนาดย่างมาแค่นี้น่ะมือตีนยังเย็นเลยพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่ก็ยืนสูบยาถ่าอยู่รถปุ๋ยปุ๋ยอยู่พุ่น หนาวอีหลี โอ้ยไปพี่น้องในบ้านเอามาฝากส่ำนี้ล่ะหนาวแฮง แดดก็สุดๆพู้นแหล้ว หนาวมาก อยากจะย่างไป ทางพุ่นอยู่ อุ้ยสวยนะแต่หนาว หนาวมาก มาเฮาฉันยังอยู่นี่ โอ้โห หนาวเย็นเยือกพี่น้องจ๋า กล้องฉันจะอยู่ได้กี่ หนาวมาก ไม่ใช่หนาวธรรมดาพี่น้องจ๋า หนาวอีดีอีหลอ ใครบอกว่าไม่หนาว แต่มันก็หนาวทำ หนาวมาก สิบหก องศาพี่น้องจ๋า หนาวจริงไปหาพ่อใหญ่อยู่รถแล้ว ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย หนาวจริงหนาว